หลายคนมีสติเป็นปกติ พูดคุยรู้เรื่อง ถ้าเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศ เป็นเรื่องชาวบ้าน เป็นอะไรไกลตัว แต่ถ้าเข้าเรื่องที่เป็นปมแห่งความหวาดกลัวของตน หรือโดนแผลใหญ่ในหัวใจเข้าจังๆ สมองจะสับสวิตช์เข้าโหมดพูดไม่รู้เรื่อง ปิดกั้นไม่รับฟัง เลิกคิด เลิกใช้เหตุผล เข้าเกียร์ว่าง ปล่อยใจให้หมกจมอยู่กับอารมณ์ดิบ คล้ายเด็กน้อยไร้เรี่ยวแรง อยากกอดเข่าซุกตัวในตู้มืดท่าเดียว ใครจะเคาะหรือพยายามเปิดประตูให้ก็ดึงดันแต่ว่าจะขอแอบอยู่ในตู้มืดไปจนตาย ตัวอย่างเช่น คนบางคนคิดว่าผิดแล้วต้องผิดเลย เมื่อเดินทางมาผิดก็สายเกินไปที่จะแก้ ทั้งที่จริงใครๆก็เห็นว่าอายุยังน้อย แล้วก็เลือกแก้ไขอะไรให้ดีขึ้นได้ทุกวัน แต่กลับปักใจเชื่อราวกับแก่ใกล้ตายเต็มที ไม่มีเวลาเหลือสำหรับแก้ตัวใดๆอีก เหตุผลที่จมปลักอยู่กับความคิดผิดๆ อาจเป็นกับดักตื้นๆ คือมีมโนกรรมซ้ำๆ ย้ำคิด ย้ำด่า ย้ำบั่นทอนกำลังใจตัวเอง โดยไม่มีใครมาช่วยถอนให้ได้ ซึ่งคนเรานั้นถ้ามีมโนกรรมอันใดซ้ำๆทุกวัน ไม่เกิน 2 เดือนจะกลายเป็นอาจิณกรรม มีสิทธิ์ให้ผลทันตาในชาติปัจจุบัน คือเกิดจิตหลงทางเป็นวิบาก อาการคือปักใจเชื่อตามที่จิตใจคิด แบบเปลี่ยนได้ยาก หรือแทบไม่มีทางเปลี่ยนได้เลย ส่วนเหตุผลที่ต้องมาติดกับดักทางความคิดตื้นๆ อาจเป็นบาปเก่าลึกๆ ที่เคยครอบงำความคิดผู้อื่นไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากในอดีตชาติเคยหลอกให้คนหลงผิดเป็นจำนวนมาก บาปนั้นจะส่งมาเกิดใต้ฤกษ์ชอบคิดเองเออเอง หรือหลงรู้สึกดี หลงเชื่อใครที่พาเข้ารกเข้าพง แต่กลับคิดอคติ คิดไม่ดีกับคนที่เขาชี้ทางถูกทางชอบให้ เมื่อติดอยู่ในร่างแหกับดักทางความคิด อาจต้องอาศัยบุญใหม่ที่แรงพอ และคัดง้างกับบาปเก่าที่เคยปิดหูปิดตาคนอื่นได้ อาทิเช่น ทำบุญกับคนตาบอด ด้วยเจตนาเปิดโลกคนตาดีให้พวกเขาเห็น อาจเอาตัวเองเข้าไปสอนในสิ่งที่รู้ดี รู้แบบสว่างกระจ่างแจ้งกว่าใครๆ กับทั้งต้องใช้เวลานานพอจะประสบความสำเร็จ ที่ใหญ่พอจะทำให้ตัวเองตาสว่างออกมาจากข้างในได้ หรืออาจจะทำบุญกับคนหลงผิด คิดช่วยให้นักโทษกลับใจ หาธรรมะดีๆที่เคยคลิก ส่งเข้าเรือนจำ ด้วยเจตนาให้เขาคลิกบ้าง บุญอันเป็นปัจจุบันที่ทำสม่ำเสมอ จะให้ผลในการปรับปรุงความรู้สึกก่อนเป็นอันดับแรก หากสังเกตเข้ามาที่ใจจะพบว่าใจเปิดกว้างขึ้น มีความสุขความเบากว่าเดิมเป็นครั้งๆหลังทำบุญ จากนั้นบุญที่สะสมแล้วจะปรากฏผลในรูปของใจที่เปิดกว้างขึ้น เบาสบายขึ้น คิดอะไรนอกกรอบนอกกะลาเดิมๆได้ทะลุปรุโปร่งขึ้น เมื่อพิจารณาแล้วว่าหนทางเปลี่ยนความคิดความเชื่อผิดๆ ต้องอาศัยตนเองเป็นที่พึ่ง กับทั้งต้องอาศัยเวลาเพียรพยายามกันเนิ่นนาน กว่าจะประสบความสำเร็จ ฉะนั้นถ้าเจอคนใกล้ตัวสำคัญผิดคิดไม่ดี พูดเท่าไรก็ไม่ฟัง หรือฟังแล้วคิดตามไม่ได้ ก็ขอให้เข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้มีแค่ความคิดเป็นส่วนประกอบอย่างเดียว ยังมีสิ่งอื่นนอกเหนือจากนั้น ที่มีพลังควบคุมความคิดอยู่อีกที ถ้าเขาไม่ค่อยชอบทำบุญในแบบเปลี่ยนโลกภายนอกให้ดีขึ้น บางทีก็ยากที่ช่วยให้โลกภายในของเขาดีขึ้นง่ายๆด้วย